ขอโทษสื่อมวลชนทุกท่านนะพี่น้องประชาชนเต็มห้องเลย
ค่ะ
มาสายครับ เพราะว่า
ไปมัวแต่ไป
ทำมาหากิน
ไม่สายไม่สายมาพอดีเวลา
เอาละฮะ
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
งั้นขอโทษคืนครับ
ค่ะ เรื่องที่แล้วก็เป็นผู้กำกับนะคะเรื่องนี้ก็กำกับอีกเพราะว่าสนิทกับพี่อั๋นก็ขอพี่อั๋นใช่ไหม
อ๋อขอมาเหมือนกันเหรอคะ
ขอมาเหมือนกัน
ก็ไปนอนบ้านอันอยู่อาทิตย์กว่าๆมีอะไรให้ทำไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ให้ทำจะอยู่บ้านนั้นไปนาน
อ๋อ
ๆอันบอกงั้นกำกับละครเลยแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> จะได้ออกจากบ้านสักที
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากเรื่องที่แล้วไหมคะ
เยอะครับเยอะเรื่องที่แล้วนั่นเป็น ความรักหนุ่มสาวง่ายๆแต่คราวนี้มันมีความรักของคนต่างวัย
ค่ะ หลายวัยหลายวัย
นะเราไม่บอกว่าใครแก่ใครแก่
ค่ะ
ใครข้างๆที่ตุ้มที่แก่เนี่ยผมไม่พูด ผมข้ามไป <laughs> นะแล้วก็มีคู่ที่เด็กๆที่อยู่ใกล้ๆผมมันก็ต่างวัยกันออกไปแล้วเรื่องราว ภาคที่เรื่องที่แล้วครับเป็นเรื่องของพีเรียด บอกได้เลยว่าผมมั่ว เพราะว่าผมไม่เคยเห็นสวนลุมในอดีต 2509 นะผมยังเล่นอุจจาระอยู่ที่บ้านอยู่เลย <laughs> เพิ่งเกิดได้ไม่กี่ขวบ
อ๋อเรื่องที่แล้วย้อนอดีตแต่สำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในปี
ย้อนอดีต เรื่องนี้
ปัจจุบัน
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 แล้วดันเกิดแถวแถวบ้านที่ผมเคยอยู่ด้วยก็
อัมพวา
อัมพวาสมุทรสงคราม
ค่ะ ค่ะอ๋อบ้านคุณบ้านเกิดคุณอยู่อัมพวาแถวๆนั้น
บ้านพ่อแม่ครับแล้วก็ผมคลอดแล้วผมก็มาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มั่วเลยใช่ไหมสำหรับเรื่องนี้
มั่ว เลย มั่วน้อยลง
มันเป็นสไตล์
คืองี้เราไม่สามารถยกอัมพวามาไว้ที่ M Theater ได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องเอาจำลองบางสิ่งบางอย่างที่ดูแล้วเด่นในสายตาเราครับ
ค่ะ ได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
ได้ความรู้สึกดีๆเพราะใครไปอัมพวานั้นไปเสม็ดเสร็จทุกรายไปอัมพวาก็แ
อ่ะไม่ดีครับ
ก้ต่างกันไป
อ๋อโอเค
<laughs> มีน้ำไงมีน้ำแล้วก็พายเรือจ้อมแจมจ้อมแจม
ค่ะ
แก้อะไร
ดูหิ่งห้อย
ยังอยากรู้ยังอยากรู้
จบแล้ว
เรามาพูดถึงการซ้อมนะคะ
โอ้ย
ค่ะ
อะไรมาด้วย
ฉากไหนที่ยากที่สุดฉากไหนยากที่สุด
ยากที่สุดแล้วครับ น่าจะเป็นฉากคนเยอะๆมากกว่า ผมว่าฉากไคลแม็กซ์ครับ ผมว่ายาก ฉากใกล้จะจบแล้ว
อืม
แล้วก็มีช่วงกลางๆ ก็ยากครับส่วนของผมนะฮะแต่ของคนอื่นไม่แน่ใจว่ายาก
ค่ะ
ผมว่าจริงๆทุกฉากก็มันก็มีความยากของมัน
ใช่ยากทุกฉากผมบอกได้เลยว่าละครเรื่องนี้ยากทุกฉากโดยเฉพาะฉากสวรรค์
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันดูแล้วมันเป็นสวรรค์แปลกๆอ่ะ
เอ้ย
บางคนเป็น
เริ่มจากนางฟ้าก่อนเลยค่ะ
เอาก็มันเป็นเราบอกไว้แล้วว่าละครเรื่องนี้เป็นแฟนตาซี
บางคนดูแล้วเป็นสวรรค์ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบไหนก็ได้ถูกไหม
ถูกฮะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ในสายตาของผู้ชมเนี่ยจะดูแล้ว ไอ้นี่ไม่น่าอยู่บนสวรรค์อะไรก็มี
ไม่รู้เลยว่าใครอะค่ะพี่เจี๊ยบ
ใครอะคะ นี่คนนี้
ต้องไปดูเอาเองอาจจะเป็น spy คนนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร แต่ท้ายที่สุดดูแล้วจะสนุกใช่ไหมล่ะ
โอ้โหสุดสุดจะบอกให้สุดสุด
อันนี้เป็นสไตล์ของ JSL ดูแล้วต้องคลึกครื้นรื่นอารมณ์
ใช่ค่ะดูได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
เอางี้เรามีหลายฉากใครดูฉากไหนไม่ชอบให้เขียนจดหมายมา
ถึงพี่เจี๊ยบเลยใช่ไหมคะ
ครับ1ไปรษณียบัตรต่อ1ฉากนะครับ
ค่ะ
เราร่วมมือกับการสื่อสาร
พี่จะเปลี่ยนฉากให้เขาเลยเหรอครับ โหวตแล้วฮะ
แล้วจะได้รับรางวัลไหมเนี่ย
ของรางวัลก็คือไปรษณียบัตรทั้งหมดน่ะใครได้ที่หนึ่งแล้วเราให้ไปรษณียบัตรไป
ไป
ที่ใช้แล้วไปสะสมสแตมป์กันก็ได้
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าผู้ชมมาชมแล้วก็จะติดใจแน่นอนเพราะว่าละครก็สนุกนะคะนักแสดงก็แสดงเก่งเพลงก็เพราะนะคะแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมีข้อพิเศษอยู่อีกข้อหนึ่งก็คือแล้วแตกต่างจากปีที่ผ่านมาก็คือดนตรีของเรา
เออ ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้เป็น
มีความพิเศษ
ดนตรีสดใช่ไหม
สด สดครับ
ค่ะ
ปกติก็คือ บันทึกเสียงในห้องบันทึกเสียงแล้วก็เอานักร้องเนี่ยร้องสดผ่านไมโครโฟนเล็กๆอันเนี้ยนะครับบนเวทีงั้นการพูดการร้องเพลงนะจะสด แต่คราวนี้เล่นกันสดๆเลย คราวที่แล้วเนี่ยเราผิดพลาดเฉพาะนักร้องแต่คราวนี้นักดนตรีเราจะพลาดด้วย
ผิดพลาดด้วย <laughs> เราจะพลาดไปด้วยกัน
จะ
มี
ร่วมกัน
พูดถูกพาดพิงนะคะคุณอูยืนขึ้นนิดนึงค่ะคุณอูธนาธรค่ะผู้กำกับดนตรีนะคะ ซึ่งคู่กันกับคุณฟอร์ดและเริ่มต้นทำงานมาตั้งแต่แรกนะคะ
พี่ฟอร์ดตกไข่ ค่ะ
ก็ ฝีมือครับทั้งคู่นี้ฝีมือจริงๆ เราบอกไปว่าอยากได้อารมณ์แบบนี้เขาไม่ได้มาตรงๆนะว่าอันนี้เขามาที่เราบอกแล้วก็เพิ่มอะไรให้เราด้วย เขาดีไซน์มาว่าควรจะมีอันนี้พี่ โอ้โหโดนอันนี้ผมชอบมากเลยนะมีให้เลือกเหมือนให้นักแสดงอะครับนักแสดงเนี่ยเวลาเขาแสดงเนี่ยเขามีให้ผมเลือกด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะ
ทำให้เลือก
ทำให้เลือกด้วยเอาแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม พอเลือกแล้วเขาก็เล่นไม่ได้
แล้วจะเสนอทำไมใช่ไหม
ใช่ไหมผัดไทย
นะคะ
ได้แล้วค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วทุกคนต้องอยากไปดูแน่นอนเราจะเริ่มเล่นกันเมื่อไหร่เอ่ย
ใช่ค่ะ พระนางของเราคะ
เล่น ใช่ครับถึงวันที่ 17
26 มกราคม
มกราคมครับปี
ค่ะ
นะคะ
ถึง 17
หน้า
รอบแรก
กุมภาพันธ์ครับทั้งหมด 11 รอบนะฮะก็มีวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์เนี่ย2รอบครับวันอาทิตย์1รอบ
ค่ะ ปกติแล้วเราเล่นวันเสาร์รอบเดียวแต่คราวนี้เป็น 2คือรอบ
ใช่ครับ ครับผม
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
กับหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
นะคะอย่าไปพลาดนะคะบ่ายโมงครึ่งกับหนึ่งทุ่มครึ่งแต่สิ่งที่มีเหมือนเดิมคือเรามีวงดนตรีสุนทราภรณ์ไปบรรเลงหน้างานเหมือนเดิม
โอ้โห
ใช่มาก่อนเวลาได้เลยค่ะ
ใครที่ชอบร้องเพลงอย่าลืมนะคะขึ้นไปร้องกับสุนทราภรณ์ได้ด้วย